สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณวัฒน์สงสัยรัฐบาลเรื่องซ่อนเร้นปมไม่อนุญาตนำเข้าวัคซีนเสรีชาวเน็ตเดือดจากกรณีณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลในภาวะวิกฤตโควิดรวมถึงวัคซีนที่จะนำมาฉีดให้กับประชาชนชาวไทยซึ่งก่อนหน้านี้ณวัฒน์เผยว่าผมจะไม่ฉีดวัคซีนเซินเจิ้นเด็ดขาดประชาชนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดประวัติการฉีดแบบนี้ทำไมยังรับได้ยังสั่งเท่าไหร่เท่ากันประสิทธิภาพแค่ 50% คุณดื้อไม่ฟังใครอย่าคิดเองเออเองว่าทำงานดีแล้วสั่งมาเยอะๆเดี๋ยวมันก็เกลื่อนตลาดแล้วณวัฒน์ อิสรไกรศีลกล่าวซึ่งล่าสุดณวัฒน์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเผยว่านำเข้าวัคซีนเสรีใครมีเงินก็จ่ายเองลดภาระรัฐบาลจะได้นำเข้าไปช่วยคนอื่นๆได้เยอะขึ้นแต่รัฐบาลไม่ยอมงงไหมหรือมีเรื่องซ่อนเร้นซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงปมวัคซีนเสรีเป็นจำนวนมากเช่นก็พวกมันจะผูกขาดรายได้วัคซีนเพียงเจ้าเดียวไงครับคนเรียนต่ำแค่ไหนเขาก็คิดได้คิดออกครับคุณณวัฒน์เกิดมาเพิ่งจะเคยพบเคยเห็นสุดยอดของคนชั่วแล้วยุคนี้บังคับให้ประชาชนฉีดวัคซีนคุณภาพต่ำแต่ราคาสูงเพื่ออะไรโคตรพ่อโคตรแม่เลวเลยครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากลัวเสียหน้าหรือเปล่าเอ๊ะหรือผูกขาดกับใครหรือเปล่าน่าคิดถ้ามีขายตามโรงพยาบาลประชาชนก็ซื้อครับถ้าของดีจริงแพงก็ซื้อคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามันมีผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของประชาชนถึงอ้างเหตุผลต่างๆเกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีนทางเลือกเร็วมากๆครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่างงใจมากค่ะหาเหตุผลของการกระทำหลายๆอย่างของรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้เลยแต่คนเชียร์ก็ยังเชียร์เราก็ไม่เข้าใจคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงๆถ้ายอมรับว่าไม่มีปัญญาจะรับผิดชอบอะไรที่จริงจังรัฐล้มเหลวก็ไม่ควรรั้งประชาชนไว้ให้เดือดร้อนตามไปด้วยนะคะภาครัฐควรสนับสนุนเอกชนให้นำเข้าปลอดภาษีอย่างน้อยช่วยลดภาระประชาชนด้วยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีเงินแต่ซื้อความปลอดภัยในชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดจากรัฐบาลว่าให้รอแย่มาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่งงค่ะรัฐรอของใครคนหนึ่งอยู่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าก็มีคนที่ลุงเกรงใจไปซื้อหุ้นที่บริษัทซิโนแวคไว้ตั้งเยอะถ้าปล่อยให้เอกชนนำเข้าเองคนฉลาดฉลาดก็ต้องเลือกไฟเซอร์อยู่แล้วเพราะทั้งถูกและประสิทธิภาพสูงกว่าและถ้าเป็นแบบนั้นลุงโดนเจ้าสัวด่าตายเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าก็ถ้าประเทศไทยไม่ซื้อก็ขายไม่ได้แหละเพราะไม่มีประเทศไหนโง่ซื้อไปฉีดให้กับประชาชนตัวเองแพงไม่พอเสือกห่วยอีกมีอะไรดีถึงต้องซื้อถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลังจะโง่อะไรขนาดนั้นรัฐบาลแย่ๆเห็นแก่ประชาชนมั่งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ